สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Inception J เป็นตัวละครสาย ดี พี เอส Sustain นะครับ ก็เป็นแท้งมีความสามารถในการสร้างโล่เพื่อปกป้องเพื่อนร่วมทีม แล้วก็จะทำการโจมตีสวนกลับ มีความสามารถในการ burn นะครับ หรือว่าในการเผาไหม้ศัตรูและตัวเองไปพร้อมๆกัน ยิ่งตัวเองร้อนแรงเท่าไหร่ ก็จะยิ่งเพิ่มความสามารถของตัวเองมากขึ้นเท่านั้น แลกมากับการที่ตัวเองเนี่ยจะโดนเผาไหม้กัดกินไปเรื่อยๆนะครับ ที่ Insight หนึ่ง ในขณะที่ Joe ทำการโจมตีเนี่ยจะได้รับ damage bonus เพิ่ม ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ burn ที่ตัวเองมี ก็คือถ้ามี สามสิบห้า stack เนี่ยก็จะเพิ่ม damage bonus ได้สูงถึง สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะเดียวกันตอนที่โจมตีเนี่ยก็จะได้รับความเสียหายจาก burn ทุกครั้งที่โจมตีด้วย แต่ตัว stack burn เนี่ยมันจะไม่ลดนะครับจากความเสียหายนี้ก็คือปกติตัว burn เนี่ยมันจะลดไปตอนที่จบ turn นะครับครึ่งหนึ่ง แต่ตรงนี้จะไม่ได้ลดตัว stack นั้น แต่ว่าโดน damage เฉยๆ อันถัดมาก็คือทุกครั้งที่ J เนี่ยแปะ burn ใส่ศัตรูตัว J เองอ่ะจะได้รับ burn ด้วยในจำนวนที่เท่าเท่ากัน ก็คือถ้าแปะ burn ไป ห้า stack ใส่ศัตรูตัว J เองก็จะได้รับ burn มา ห้า stack เหมือนกันความเสียหายจาก burn จะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือตัว J เองเนี่ยจะโดนเผาไหม้หรือ burn เนี่ยเบาลงนะครับ burn จะไม่ทำให้เลือด J ลดเหลือน้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี เพราะงั้นก็หายห่วงได้ว่าอย่างน้อยเราก็จะไม่โดน burn ตายไปเองนะครับ แต่ว่าเลือดเราจะน้อยมากๆ แล้วจะโดนมอนเนี่ยแหละตีตายได้นะครับ ที่ Insight สอง เมื่อเข้าต่อสู้จะได้รับ Damage Bonus แปดเปอร์เซ็นต์ ที่ Insight สาม จำนวน burn ที่มีได้เนี่ยจะมีได้สูงสุด สามสิบห้า stack นะครับ ก็คือปกติเนี่ยตัว burn มันจะสูงสุดได้ที่ สามสิบ stack เท่านั้น ก็คือเพิ่มขีดจำกัดไปอีกนิดหนึ่ง อันถัดมาคือเมื่ออยู่ในสถานะ burn จะไม่ติดสถานะ freeze หรือ chill ก็อันนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างเลอะเทอะนิดหนึ่ง เพราะว่าเดิมๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีศัตรูหรืออะไรที่มันจะแปะสถานะสองอันนี้เยอะแยะอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในตอนเริ่ม turn ถ้ามีเลือดน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี จะล้างสถานะ Debuff Negative Status แล้วก็ Stat Down ทั้งหมดออกยกเว้น Burn แล้วก็จะทำให้ได้ในส่วนของอัตราคิเพิ่มขึ้นนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา หนึ่ง turn ก็โดยรวมของ Insight เนี่ยก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ จำไว้แค่ถ้าเรา burn เขาเราก็ burn เหมือนกัน แล้วก็ burn เนี่ยจะไม่ทำให้เราตายนะครับ แต่ว่าเลือดมันจะน้อยแล้วเราก็อาจจะตายได้อยู่ดี burn นะไม่ทำให้เราตายหรอกนะ มอนเนี่ยแหละจะทำเราตาย ที่ skill หนึ่งนะครับ Harness Testing โจมตีเดี่ยวสร้างความเสียหายกายภาพ แล้วก็จะทำการแปะสถานะ burn สอง stack ให้กับเป้าหมาย ทำการ buff damage bonus หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อจำนวน burn ที่ตัวเองมีนะครับ ให้เพื่อนร่วมทีมทุกคนเป็นระยะเวลา สอง turn ก็คือ skill เนี่ยเอามาไว้แปะ buff ให้เพื่อนร่วมทีมเฉยๆเนี่ยแหละ skill ที่ สอง Heat Treating เป็น skill counter หมู่สร้างโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับ โดยความหนาเนี่ยจะขึ้นอยู่กับ Attack ของโจเองเป็นระยะเวลา สอง turn burn ของตัวโจเนี่ยจะเพิ่มความหนาของโล่ให้อีก สามเปอร์เซ็นต์ต่อ stack เมื่อตัวละครที่มีโล่เนี้ยถูกโจมตี ตัวโจจะทำการสวนกลับด้วย skill ที่ชื่อว่า Tempering ก็ skill นี้ก็จะเป็น Extra Action นะครับจะเป็น skill ที่จะโจมตีหมู่สร้างความเสียหายกายภาพใส่ศัตรูทุกตัว แล้วก็จะทำการแปะ burn สอง stack แล้วก็ตัว skill เนี้ยจะสร้างความเสียหายกายภาพเพิ่มเติมนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ของโจที่หายไป ก็คือถ้าโจเลือดหายไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์โจก็จะตีแรงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ตัวของ skill เนี้ยมันไม่ได้จำกัดจำนวนครั้ง เพราะงั้นในหนึ่ง turn จะออกกี่ครั้งก็ได้อย่างเช่นนะ สมมติว่าศัตรูเนี่ยโจมตีหมู่นะ แล้วโดนตัวฝั่งเรา สาม ตัวที่มีโล่ของโจเนี่ย ตัวโจจะทำการสวนกลับออกไป สาม ครั้งเลย มากันที่ skill Ultimate Over the Head Street ก็เป็น skill โจมตีหมู่สร้างความเสียหาย สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนการโจมตีเนี่ยจะทำการแปะ burn จากตัวโจนะครับไปให้ศัตรูทุกตัว ซึ่งในส่วนเนี้ยจะไม่ได้ทำให้ตัวโจได้ตัว burn เพิ่มเติมนะครับ ก็คือไม่ได้ผลของ Insight หนึ่งนั่นแหละ หลังจากนั้นจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม สิบเปอร์เซ็นต์ตามจำนวน burn ที่มีบนเป้าหมายหลักแล้วเกิน limit ก็คือสมมุติว่าโจมี burn อยู่ สิบห้า stack นะครับ ตอนที่เอาหลอกของ burn โจไปแปะศัตรูเนี่ย ถ้าศัตรูเนี่ยเดิมมันมีตัว burn อยู่ใช่ไหมครับ อยู่ที่ ยี่สิบ stack ก็คือมันจะเกิน limit ไป ห้า stack นะครับ ก็จะทำให้ความเสียหายจาก ultimate อันเนี้ยมันเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเอง มากันที่ส่วนของ Portrait นะครับ ที่ พี หนึ่ง นะครับ ก็จะทำให้ Skill Extra Action Tempering เนี่ย จะสร้างความเสียหายกายภาพ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเดิมเนี่ยมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี ที่หายไปของโจ ที่ พี สอง ตัว Insight หนึ่ง เนี่ย มันจะมีเรื่องเพิ่ม Damage Bonus ตอนโจมตีนะครับ ก็นี้ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ตามจำนวน burn ของโจที่มีที่ พี สาม ตัว Insight สาม จะเพิ่มขีดจำกัดของ burn สูงสุดเนี่ยที่ตัวโจเองจะมีได้เนี่ยเป็น สี่สิบห้า stack นะครับ ของเดิมจะเป็น สามสิบห้า stack ที่ พี สี่ ตัว Ultimate จะสร้างความเสียหายกายภาพ สี่ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สร้างความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวน burn ที่เกิน limit ไปนะครับ ที่ พี ห้า Insight หนึ่ง เนี่ยจะเพิ่ม damage bonus ตอนที่โจมตีเพิ่มเป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวน burn ที่ตัวโจมี ก็ในส่วนของ Portrait เนี่ยผมว่า พี ศูนย์ ก็น่าจะเพียงพอแล้วแหละ แต่ถ้าอยากฟันแรงขึ้นหน่อยก็เป็น พี หนึ่ง ก็ได้ ส่วน พี สอง ขึ้นไปเนี่ยก็แล้วแต่อวยแล้วแต่งบได้เลยนะครับ ในส่วนของ Psychube จะใช้เป็น Psychube ส่วนตัวนี่แหละที่จะมีขายอยู่ในร้านค้า Psychube นะครับ ก็จะให้ stat ที่ค่อนข้างหลากหลาย ก็ให้ทั้ง Damage Bonus Incantation Might แล้วก็ให้ Attack ด้วย ข้อเสียหลักๆเนี่ยน่าจะมีแค่ตัวโจเองเนี่ยแหละที่จะใช้แล้วได้เรื่องนะครับ ก็ถ้าจะใช้ก็แนะนำเป็นขัดห้านะครับตัวเลือกรองๆลงมาก็จะมี Knock on the Door แต่ถ้า ทีมมี อีโซ อยู่แล้วมันก็จะแย่งใช้กันเองนะครับ เพราะงั้นโจก็อาจจะต้องไปใช้อย่างอื่นแทนที่ไม่ใช่อันนี้ อันถัดมาก็คือ Blasphemer of Night ถ้ามีตัวแปะสถานะตัวอื่นๆนะครับ เช่นเกอร์เทียน หรือจะเป็นพวกสายพิษต่างๆก็ได้ แต่ปกติเขาไม่ค่อยใส่กันหรอกมั้งถัดมาก็คือส่วนของ Her Second Life ก็ที่ให้ stat หลักเป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ นะนะ การได้ Attack เพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ตัวโล่ของโจหนาขึ้นด้วย แต่ผมว่ามันก็เล็กน้อยมากๆ แล้วก็จะเสริมในส่วนของเวลาใช้ Ultimate เนี่ยก็จะมีการ heal นิดหนึ่งนิดหนึ่งจริงๆ ก็ถ้าไม่ใช่พวกนี้ก็อาจจะใช้เป็นพวกสามัญนะครับ ก็เช่น His Bounden Duty หรือไม่ก็ Yearning Desire ก็พอได้แหละ ในส่วนของ Resonance ก็จะใช้เป็นอันบนนะครับตามรูป แล้วก็ตัวของ Resonance Pattern เนี่ยก็จะใช้เป็นอันที่เพิ่มในส่วนของ Incantation ไหม เพราะว่าตัวของโจเนี่ย damage หลักๆเนี่ยจะมาจากการโจมตีสวนกลับเนี่ยแหละ ซึ่งมันจะแรงตาม Incantation ไหมด้วย ในส่วนของเพื่อนร่วมทีมหลักๆก็จะอยากแนะนำเป็นโจ อีโซนะครับ แล้วก็อีกสองตำแหน่งก็จะเป็นตัวฟรี ถ้าต้องการตัว heal ก็ใช้คาคาเนียก็ได้นะครับ จะเป็นตัว heal ที่ไม่ลบ burn ของตัวเจออก ถ้าไปใช้อย่างพวกทูธแฟรี่หรือว่าใช้อย่างวีล่าเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึง เพราะว่า ulti ของสองตัวเนี้ยจะทำการล้าง burn ของโจทิ้งไปด้วยนะครับ อีกตัวเรื่องหนึ่งก็จะมีเอ่อเยนิเซนะครับ แต่เยนิเซเนี่ยเวลาใช้ ulti ปั๊บเนี่ยก็จะทำให้ต้านทานสถานะผิดปกติด้วยหนึ่ง turn ก็อาจจะมีสัก turn หนึ่งที่โจแปะ burn ใส่ตัวเองไม่ได้นะ ก็อาจจะไม่ได้เหมาะมากเท่าไหร่ แต่ก็พอใช้ได้นะ ตัวเลือกอื่นๆก็จะเป็น สามเจ็ด เกอร์เทียน สปาโทเดีย ลูซี่ ตัว สามเจ็ด เนี่ยก็จะดีกับโจมากๆตรงที่พอโจทำการโจมตีสวนกลับบ่อยๆเนี่ยก็จะเร่งตัวของยูเรกาของ สามสิบเจ็ด ไปด้วยทีนี้ในส่วนของตัวลูซี่เนี่ยถ้าจะ เอาไปเล่นด้วยกันนะครับ ก็แนะนำให้ใส่ สามเจ็ด ไปอีกตัวหนึ่งก็เป็นโจ ลูซี่สามสิบเจ็ดนะครับ ก็จะทำให้ช่วยกันปั๊มในส่วนของแบตให้ตัวลูซี่ได้ด้วย ในอนาคตก็สามารถเอาไปเล่นกับทีม Miss New Babel ได้นะครับ ที่อัปเกรดความสามารถผ่าน Euphoria มาแล้ว ก็มีความสามารถในการปั๊มโล่แบบรัวมากๆนะครับ ก็ทำให้โจตายได้ยากขึ้นไปอีก แล้วก็ทำให้โล่อยู่นานขึ้นไปอีกนะครับ เพราะโล่หนาขึ้น ในส่วนของแนวทางการเล่นก็ตัวของโจเนี่ยเป็นตัวละครที่เหมาะเล่นกับด่านที่มอนเยอะๆโจมตีถี่ๆนะครับ แล้วก็ถ้ายิ่งเป็นการโจมตีหมู่ด้วยเนี่ยก็จะยิ่งดี จะทำให้ตัวของโจเองเนี่ยทำการโจมตีสวนกลับบ่อย แล้วก็จะมี burn บนตัวเนี่ยได้เยอะมากๆ โดยไม่ต้องพึ่งอีโซเลยก็ได้นะ หรือตัวแปะ burn ตัวอื่นเนี่ยถ้าสภาพของด่านมันเหมาะสมอะซึ่งแน่นอนว่าตัวโจเองเนี่ยจะอ่อนลงมากๆนะครับในคอนเทนต์ที่เจอบอสตัวเดียว นอกจากบอสจะมีตัวเดียวเนี่ยถ้ามันตีแค่ turn ละครั้งและตีตัวเดียวเนี่ยก็จะยิ่งทำให้โจอ่อนลงไปอีก การเล่นหลักๆของโจเองเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็แค่กดเคาน์เตอร์ไปเรื่อยๆอย่าให้ขาด เพราะว่าถ้าไม่มีโล่ไม่มีเคาน์เตอร์พี่โจก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วล่ะ ในส่วนของ skill หนึ่งเนี่ยก็แนะนำให้เก็บไว้กดตอน burn มีสัก สิบห้า stack ขึ้นไปนะครับ โดยรวมก็คุณสามารถเปิดตัวโจเนี่ยแหละมาเล่นเป็น ดี พี เอส เองก็ได้ หรือว่าจะไปเล่นเป็น sub ดี พี เอส ทีมอื่นๆก็ได้ หรือจะไปเล่นเป็นตัว Sustain เป็นแท้งเฉยๆก็พอได้ แต่คุณจะไม่เปิดมาเลยก็ได้เหมือนกัน ถ้าคุณมีตัวละครครบๆดีๆอยู่แล้ว สุดท้ายนี้ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ ขอบคุณครับ